สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูแขกอีกครั้งนะคะ ในหน่วยของอาหารดีมีประโยชน์ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของรสชาติของอาหารนะคะ ซึ่งรสชาติของอาหารก็อย่างเช่นรสขม รสหวาน รสเปรี้ยว รสเผ็ด รสเค็ม เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
คำคล้องจอง อาหารของเรา อาหารของเรา ต้องเอาใจใส่ กินผักผลไม้ กินไข่กินนม กินเนื้อกินปลา แทนยาขมขม กินข้าวกินขนม อบรมเรื่องกิน กินของดีดี ที่มีวิตามิน และมีโปรตีน เลือกกินเถิดเอ่ย
อาหารที่อร่อยก็คืออาหารที่มีรสชาติใช่ไหมคะเด็กๆ และรสชาตินี่คืออะไรนะ บอกค่ะ รสชาติแรกคือรสเปรี้ยว รสเปรี้ยวเป็นยังไง รสหวานเป็นยังไงนะ และรสเค็มล่ะคะ รสเผ็ดล่ะ รสขมแล้วเป็นยังไง นี่คือห้ารสชาติอาหารนะคะเด็กๆที่เราเจอได้ในอาหารทำให้อาหารนั้นอร่อยมากยิ่งขึ้น รสชาติแรกคือรสชาติเปรี้ยว เด็กๆรู้ไหมคะว่ารสชาติเปรี้ยวเนี่ยมันเป็นยังไง ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ เด็กๆลองไปเปิดตู้เย็นเนาะ แล้วก็ผ่ามะนาวแตะลิ้นดูนะคะ รสชาติเปรี้ยวจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เปรี้ยวจากมะนาว เปรี้ยวจากส้ม หรือเปรี้ยวจากน้ำส้มสายชู หรือไม่ก็เปรี้ยวจากผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ ต่อไปรสหวาน รสหวานเป็นรสยังไงนะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ ลองเข้าไปในครัวนะคะ แล้วหยิบน้ำตาลมาแตะลิ้นดู รสชาติหวานจะเป็นอย่างนั้นค่ะ หวานได้จากน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ หรือว่าอ้อยก็หวานนะคะเด็กๆ ผลไม้ที่มีรสหวานก็มีไหนลองยกตัวอย่างรสชาติหวานๆมาให้ครูดูสิคะ เช่นอะไรบ้างนะ ขนม แล้วก็ไอศครีม ใช่ไหม ต่อไปรสเค็มค่ะ รสเค็มเราจะรับรสได้จากเกลือ หรือไม่ก็น้ำปลานะคะ อาหารที่มีรสชาติเค็มส่วนมากจะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาและเกลือค่ะ ไม่ใช่มีแค่น้ำปลากับเกลืออย่างเดียวนะคะ ยังมีซอสและซีอิ๊วต่างๆด้วยที่ให้รสชาติเค็ม กินเค็มมากไม่ดีนะคะเด็กๆ อาจทำให้เป็นโรคไตได้นะ ถ้าเรากินพริกเข้าไปเราจะรู้สึกยังไงคะ รู้สึกเผ็ดใช่ไหม ใช่ พริกจะทำให้เราเผ็ดนะคะ แล้วก็อาหาร เครื่องเทศมากมายก็ทำให้เผ็ดเหมือนกัน ไม่เช่น พริกไทยก็เผ็ดเหมือนกันนะคะ ขิงถ้ากินสดๆก็เผ็ดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่ากินเผ็ดเยอะนะคะ ไม่งั้นจะทำให้เด็กๆแสบท้องได้นะ เด็กๆเห็นในภาพไหมคะ ในภาพคืออะไร ในภาพคือมะระ เด็กๆเคยชิมมะระไหมคะว่ารสชาติของมะระเนี่ยมันเป็นยังไง รสชาติมะระมีรสชาติที่ขมมาก แต่เคยได้ยิน สำนวนนี้ไหมคะ หวานเป็นลม ขมเป็นยา กินมะระนะคะ มีประโยชน์มากมายเลย แต่ว่ารสชาติมันก็จะขมนิดนึง รสชาติที่ครูพูดไปทั้งหมดนะคะ เป็นห้ารสชาติอาหารที่ทำให้อาหารอร่อยมากยิ่งขึ้น มีทั้งรสเปรี้ยว รสหวาน รสเค็ม รสเผ็ด และรสขม รสชาติอาหารพวกนี้นะคะ จะทำให้อาหารของเราน่ารับประทาน แล้วก็ทำให้เรารับประทานอาหารได้อย่างอร่อยนั่นเองค่ะ วันนี้เราก็เรียนเรื่องรสชาติอาหารจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ รสชาติอาหารไม่ว่าจะเป็นรสขม รสหวาน รสเปรี้ยว รสเค็ม และรสเผ็ดนะคะ ค่ะเอาละค่ะ งานนะคะวันนี้ให้เด็กๆวาดภาพอาหารที่มีประโยชน์ที่เด็กๆชอบ และระบายสีให้สวยงาม พร้อมให้ผู้ปกครอง เขียนบรรยายในสิ่งที่เด็กๆวาด และถ่ายภาพส่งให้ครูแขกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แล้ว